อำเภอบึงบูรพ์ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นชุมชนแห่งการเกษตรกรรม เหมือนกับชุมชนอื่นๆ แต่อาจจะโชคดีกว่าชุมชนอื่นตรงที่ว่าสามารถทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปี โดยในฤดูฝนนั้นก็อาศัยน้ำฝนเป็นหลักทำนาปี ส่วนในฤดูแล้งก็จะทำนาปรัง โดยอาศัยน้ำจากลำห้วยทับทัน ซึ่งเป็นลำน้ำสาขาของแม่น้ำมูล สายเลือดใหญ่แห่งลุ่มน้ำอีสานตอนล่าง มีเขื่อนราศีสไลยที่ช่วยกักเก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้ง เป็นแหล่งน้ำต้นทุนสำหรับทำการเกษตรในฤดูแล้งของชุมชนบึงบูร ได้อย่างเพียงพอตลอดทั้งปี นอกจากนี้ยังมีสถานีสูบน้ำ อาร์ เอส พี หนึ่งสอง ที่จะคอยกระจายน้ำไปสู่พื้นที่การเกษตรของชุมชนแห่งนี้อีกด้วย แต่บนความโชคดีส่วนนี้ต้องเข้าใจว่าสถานีสูบน้ำแห่งนี้มีต้นทุนกระแสไฟฟ้าในการสูบน้ำ ดังนั้นหากไม่สามารถเก็บเงินจากเกษตรกรผู้ใช้น้ำได้แล้ว ก็จะไม่มีเงินไปจ่ายค่าไฟฟ้า ความโชคดีตรงนี้ก็จะมลายหายไป แม้ว่าที่ผ่านมาจะมีความยุ่งยากและท้าทายในการบริหารจัดการน้ำ แต่กระนั้นก็ยังมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง รับอาสาพี่น้องในชุมชนเพื่อเข้ามาทำงานนี้อยู่ นั่นคือ คณะกรรมการกลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทาน สถานีสูบน้ำ อาร์ เอส พี หนึ่งสอง นำโดยนายจงรักวงจอม ประธานกลุ่ม พร้อมด้วยทีมงานคณะกรรมการอีกหลายท่าน ที่เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันเพื่อขับเคลื่อน การบริหารจัดการน้ำชลประทานแห่งนี้ ให้เกิดความโปร่งใส เป็นธรรม และยั่งยืน ตามวิสัยทัศน์ของกลุ่มที่ว่า มุ่งมั่น สร้างสรรค์ พัฒนา และยั่งยืน กลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทาน สถานีสูบน้ำ อาร์ เอส พี หนึ่งสอง ก่อตั้งสถาบันขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีสมาชิกแรกเริ่ม หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คน มีพื้นที่ในการบริหารจัดการน้ำ ประมาณ สามพันห้าร้อย ไร่เท่านั้น คลองสามารถส่งน้ำได้เพียง สามจุดห้า กิโลเมตร เนื่องจากในอดีต กรมส่งเสริมพลังงานเดิม ก่อสร้างคลองส่งน้ำ ไม่เชื่อมต่อกันทั้งสาย ช่วงไหนที่จัดซื้อที่ดินได้ก็จะสร้างไปก่อน ส่วนช่วงไหนที่มีปัญหาที่ดินจัดซื้อไม่ได้ ก็จะเว้นช่วงไว้ไม่ก่อสร้าง ชาวบ้านเรียกขานว่า คลองฟันหลอ ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กรมชลประทาน โดยโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษามูลล่าง ได้รับงบประมาณเพื่อดำเนินการก่อสร้างคลองน้ำให้เชื่อมกัน โดยมีรูปแบบอาคารเป็นลักษณะคลอง U-shape และเมื่อดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จ จึงสามารถทำการส่งน้ำได้จนถึงปลายคลอง เป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปี มีความยาวคลองส่งน้ำรวม สิบสองจุดห้าเก้าศูนย์ กิโลเมตร มีพื้นที่ชลประทานเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ไร่ มีสมาชิกปัจจุบัน เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง คน ทำให้เกิดความยุ่งยากท้าทาย และการบริหารจัดการน้ำเพิ่มมากขึ้นอีก สำหรับคณะกรรมการกลุ่ม เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบกรมชลประทานว่าด้วยหลักเกณฑ์การมีส่วนร่วมจ่ายค่ากระแสไฟฟ้าของเกษตรกรในเขตโครงการ ประเภทสูบน้ำด้วยไฟฟ้า กลุ่มจึงมีความคิดริเริ่ม เพื่อลดต้นทุนค่ากระแสไฟฟ้า อาทิเช่น วิธีการในการลดความขัดแย้งในเรื่องการแย่งน้ำกัน อาศัยวิธีการโดยการไปเป็นทีม ซึ่งได้ทดลองใช้วิธีนี้มาสองปี ก็ได้ผลสัมฤทธิ์ทุกครั้งที่แก้ไขปัญหา ทำให้น้ำเดินทางไปในแปลงนาได้เร็วขึ้น ทั่วถึงมากยิ่งขึ้น ลดความเห็นแก่ตัว ทำความเข้าใจ ปรับทัศนคติในเรื่องการส่งน้ำให้กับสมาชิกได้เป็นอย่างดี และเนื่องจากมีพื้นที่ในการบริหารจัดการที่เพิ่มขึ้น แต่มีกลุ่มบริหารที่ตั้งโดยกรมชลประทานเพียงกลุ่มเดียวเท่านั้น ทางกลุ่มจึงได้จัดตั้งกลุ่มย่อยขึ้นมาอีกสามกลุ่ม เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการน้ำมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นยังมีความคิดริเริ่มในการนำโดรนมาบินสำรวจติดตามการส่งน้ำ ทำให้เห็นการส่งน้ำชัดเจนมากยิ่งขึ้น สามารถนำข้อมูลไปวิเคราะห์ แก้ไขปัญหาในระหว่างการส่งน้ำได้ ทางกลุ่มได้ดำเนินการตามหลักการส่งน้ำและบำรุงรักษา โดยเกษตรกรมีส่วนร่วมตามกระบวนการ สิบสี่ ขั้นตอน มีการกำหนดพื้นที่ส่งน้ำตามปริมาณน้ำต้นทุนที่ได้รับจัดสรร มีการสำรวจความต้องการปลูกพืช โดยกลุ่มย่อยแต่ละเขตส่งน้ำเป็นผู้ดำเนินการ จัดประชุมคณะกรรมการกลุ่มใหญ่ เพื่อวางแผน กำหนดวันส่งน้ำ กำหนดอัตราการจัดเก็บค่าน้ำต่อไร่ กำหนดชนิดของพันธุ์ข้าวที่ใช้ทำนาปรัง เพื่อให้มีอายุการเก็บเกี่ยวข้าวใกล้เคียงกัน จะได้รับน้ำในช่วงเวลาที่กำหนด เมื่อได้มติจากกลุ่มใหญ่แล้ว ก็จะให้กลุ่มย่อย ประชุมประชาสัมพันธ์สมาชิกในกลุ่มย่อยของตนได้รับทราบ จากนั้นสมาชิกผู้ใช้น้ำก็จะทำการซ่อมแซม บำรุงรักษาคลองส่งน้ำ ขุดลอกตะกอนดิน เพื่อรอรับน้ำ เพื่อให้น้ำในคลองเดินทางได้สะดวก รวดเร็วมากยิ่งขึ้น เพื่อช่วยประหยัดค่าไฟ เมื่อเริ่มทำการส่งน้ำ คณะกรรมการแต่ละเขตส่งน้ำก็จะติดตามการส่งน้ำในคลองส่งน้ำและแปลงนา มีการติดตามสำรวจข้อมูลผลผลิต ปัญหาอุปสรรคต่างๆ เพื่อนำมาวิเคราะห์แก้ไข ระหว่างการส่งน้ำก็จะมีการจัดเก็บค่าน้ำจากสมาชิก เพื่อนำมาจ่ายค่าไฟที่เกิดขึ้นในแต่ละรอบบิล ซึ่งการคำนวณค่ากระแสไฟฟ้าที่แต่ละกลุ่มย่อยต้องนำมาจ่ายให้กลุ่มใหญ่ เพื่อนำไปจ่ายให้กรมชลประทานนั้น กลุ่มใช้วิธีการคิดคำนวณจัดสรรค่าไฟ ตามสัดส่วนของพื้นที่ส่งน้ำที่แต่ละกลุ่มย่อยได้ลงทะเบียนไว้ เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์จากนั้นนำค่าเปอร์เซ็นต์ที่ได้ของแต่ละกลุ่มย่อย ไปคูณกับค่าไฟฟ้าในแต่ละรอบใบแจ้งหนี้ ที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษามูลล่างแจ้งมา ก็จะได้เป็นค่าไฟฟ้าที่แต่ละกลุ่มย่อยต้องนำมาจ่ายให้กับกลุ่มใหญ่ จากการจัดเก็บค่าน้ำจากสมาชิก หลังจากหักค่าไฟฟ้าแล้วทำให้มีเงินเหลือ ซึ่งถือว่าเป็นผลกำไรในการบริหารจัดการของแต่ละกลุ่มย่อย โดยกลุ่มย่อยจะจัดสรรเงินให้กับกลุ่มใหญ่จำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลกำไร ส่วนที่เหลืออีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มย่อยก็จะนำมาเข้ากองทุนของกลุ่มย่อยเอง ซึ่งในหนึ่งกลุ่มใหญ่และสามกลุ่มย่อยนี้ ต่างก็จัดทำบัญชีควบคุมค่าใช้จ่ายของตน พร้อมทั้งมีสมุดบัญชีเงินฝาก เป็นกองทุนของกลุ่มตนเองอีกด้วย โดยกลุ่มจะติดข้อมูลเผยแพร่ไว้ที่บอร์ด ณ ที่ทำการกลุ่มใหญ่และกลุ่มย่อย เพื่อสมาชิกสามารถตรวจสอบรายละเอียดได้ นอกจากนั้นกลุ่มใหญ่ยังมีรายได้สมทบเข้ากองทุนกลุ่ม จากการรับจ้าง งานบำรุงรักษาจากกรมชลประทานด้วย กลุ่มมีที่ทำการของกลุ่มอยู่ที่บ้านนาสวน ตำบลบึงบูร อำเภอบึงบูร จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นสถานที่ไว้จัดประชุมสมาชิก จัดบอร์ด ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารต่างๆให้แก่สมาชิก กลุ่มมีการประชุมเพื่อปรับปรุงแก้ไขระเบียบข้อบังคับของกลุ่ม เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาและการบริหารจัดการในปัจจุบัน มีการแก้ไขปรับเปลี่ยนแต่งตั้งคณะกรรมการใหม่ในกลุ่ม เพื่อให้มีประสิทธิภาพในการบริหารจัดการน้ำร่วมกันมากยิ่งขึ้น สมาชิกให้ความร่วมมือในการจ่ายค่าน้ำเป็นอย่างดี คณะกรรมการกลุ่มย่อย มีการจัดทำบัญชีการจัดเก็บเงินค่าน้ำ เริ่มตั้งแต่ลงทะเบียนทำนาปรัง มีการประเมินว่าพื้นที่ที่ขึ้นทะเบียนไว้ได้รับน้ำทั่วถึงหรือไม่อย่างไร เพื่อประกอบการพิจารณา ปรับลดอัตราการจัดเก็บค่าน้ำให้กับสมาชิก อย่างเช่น หากสมาชิกได้รับน้ำจากคลองส่งน้ำได้ทั่วถึง ก็จะจัดเก็บเต็มอัตรา หากสมาชิกได้รับน้ำโดยการสูบน้ำจากคลองส่งน้ำ เนื่องจากมีพื้นที่รับน้ำอยู่นอกเขตชลประทาน ก็จะจัดเก็บครึ่งหนึ่งของอัตรา แต่หากสมาชิกไม่ได้รับน้ำ ไม่สามารถส่งน้ำให้ถึงแปลงของสมาชิกได้ คณะกรรมการก็จะพิจารณาไม่เก็บเงินกับสมาชิกรายดังกล่าว เมื่อจัดเก็บเงินค่าไฟจากกลุ่มย่อยได้แล้ว คณะกรรมการจะนำเงินไปจ่ายค่าไฟฟ้ากับการเงินของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษามูลล่างต่อไป ปัจจุบันสมาชิกผู้ใช้น้ำสถานีสูบน้ำ อาร์ เอส พี สิบสอง ต้องรับภาระค่าไฟในการสูบน้ำเพื่อปลูกฤดูแล้งเองทั้งหมด ส่วนฤดูฝนกรมชลประทานจะเป็นผู้รับภาระส่วนนี้ให้ ซึ่งกลุ่มได้ทำการบริหารจัดการน้ำในการปลูกพืชฤดูแล้งที่ต้องรับภาระค่าไฟเองทั้งหมด โดยดำเนินการผ่านมาแล้วสองปี ไม่มีหนี้ค้างชำระค่าไฟฟ้าแต่อย่างใด ถือเป็นตัวชี้วัดที่ดีอีกอย่างว่า กลุ่มนั้นจะสามารถบริหารจัดการน้ำได้อย่างโปร่งใส เป็นธรรม และยั่งยืน นอกจากนี้กลุ่มยังมีการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับสมาชิกกลุ่ม มีการจัดอบรมทัศนศึกษา เพื่อความรู้ที่ได้รับ และทัศนคติที่ดีในการบริหารจัดการน้ำ มาปรับใช้กับพื้นที่ของตนเองอีกด้วย นอกจากนั้นยังมีการจัดอบรมให้ความรู้ ปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีให้กับเยาวชน ให้ได้เรียนรู้เข้าใจถึงการบริหารจัดการน้ำ รู้ถึงคุณค่าและประโยชน์ของงานด้านชลประทาน และยังมีศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ของนายไพรมาศ ศรีนนท์ ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการของกลุ่ม โดยศูนย์ดังกล่าวเป็นต้นแบบให้แก่สมาชิก ในการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นำไปปรับใช้กับพื้นที่ของตน สมาชิกกลุ่มผู้ใช้น้ำได้ร่วมสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟ เพราะเชื่อว่าจะทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล ชาวบ้านก็จะมีน้ำทำนา และยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม ไม่ให้เกิดมลภาวะทางน้ำ ช่วยกันกำจัดสิ่งปฏิกูลในคลองส่งน้ำ กลุ่มมีการทำงานแบบบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และยังมีการเข้าร่วมกิจกรรมช่วยเหลือสังคมในนามกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมจิตอาสา งานทำบุญประเพณีต่างๆอีกด้วย สมาชิกผู้ใช้น้ำได้ช่วยกันสงวนรักษา พื้นที่ชลประทาน และสาธารณสมบัติในชุมชนร่วมกัน พร้อมทั้งช่วยกันดูแลรักษาอาคารชลประทานต่างๆ เพื่อให้มีสภาพพร้อมใช้งาน และสามารถใช้งานได้อย่างยาวนาน เนื่องจากสถานีสูบน้ำ อาร์ เอส พี สิบสอง และอาคารชลประทานที่มีอยู่ เปรียบเสมือนเครื่องมือที่ใช้ในการทำมาหากิน สร้างรายได้ให้กับชุมชนในพื้นที่ ทำให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีอาชีพ และมีรายได้ที่ดี สามารถส่งบุตรหลานให้ได้เล่าเรียน เพื่อมีการศึกษาที่ดีได้ สมาชิกจึงมีจิตสำนึก รู้ถึงคุณค่า และช่วยกันดูแลรักษา สถานีสูบน้ำ อาร์ เอส พี สิบสอง และอาคารชลประทานแห่งนี้ไว้ ให้สามารถใช้งานได้อย่างยาวนาน และช่วยกันบริหารจัดการน้ำให้มีความยั่งยืน ส่งต่อให้รุ่นลูก รุ่นหลาน ได้ใช้งานต่อไป ในนามกลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทาน สถานีสูบน้ำ อาร์ เอส พี สิบสอง ขอขอบพระคุณ กรมชลประทาน ที่มอบสิ่งล้ำค่า และโอกาสที่ดีให้กับสมาชิกผู้ใช้น้ำทุกคน กลุ่มจะก้าวต่อไป เพื่อบริหารจัดการสถาบันแห่งนี้ อย่างรู้คุณค่าตลอดไป